โอเค โอเค
สวัสดีครับผม วันนี้ก็ Enjoy Jeffy คลิปที่แล้วเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมา วันนี้ผมอยากกินเบอร์เกอร์ เป็นเบอร์เกอร์แบบทำมือ ซึ่งในอ่างทองเนี่ยผมพยายามตระเวนดูแล้วนะ พวกเรื่องเบอร์เกอร์เนี่ยคือหายากมาก แต่ผมไปเห็นแว็บหนึ่งเจออยู่ร้านหนึ่ง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเคยกินกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมพาไปดูร้านเขากันครับ
ก็ร้านดีดีเบอร์เกอร์นะครับ เปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับ อยู่โพธิ์ทองครับ หน้าโรงพยาบาลโพธิ์ทอง เสาร์อาทิตย์อยู่หน้าวัดเขียนวิเศษชัยชาญนะครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วเบอร์เกอร์หมูกับเบอร์เกอร์ไก่ เพราะว่าที่ร้านเขาเนี่ยก็จะมีเบอร์เกอร์หมูกับเบอร์เกอร์ไก่ แล้วก็เพิ่มชีสกับไข่ดาว แต่วันนี้ก็คือผมไม่ได้สั่งไข่ดาวมานะ ผมก็สั่งเป็นเบอร์เกอร์หมูกับเบอร์เกอร์ไก่ แต่เพิ่มชีสมาทั้งคู่ เดี๋ยวมาลองชิมหน่อยว่าร้านเนี้ยจะอร่อยแค่ไหน เพราะว่าร้านเขาสวยนะ ผมชอบการออกแบบร้านเขาแบบเป็นตู้แบบเป็นท้ายรถอะแบบ ผมว่าร้านเบอร์เกอร์แบบนี้หากินยากในอ่างทอง คือเพิ่งเจอร้านนี้นะ แต่ไม่รู้ว่ามีที่ไหนอีกเปล่า ถ้ามีอีกก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ผมจะได้ตามไปดูว่าร้านเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมร้านนี้กันครับผม ตัดเข้ามาแล้วครับ นี่ก็คือเบอร์เกอร์จากโพธิ์ทอง เราได้มาแล้วครับผม อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ ของผมจะเป็นเบอร์เกอร์หมู ก็จะมีซอสมาให้นะครับ
เบอร์เกอร์ไก่
ซอสโรซ่า
นะครับ แล้วเรามาแกะดูเลยนะว่าเป็นไง
นี่ ผักสวย โหคือเยิ้มเยิ้มอ่ะ
นี่ เบอร์เกอร์หมูใช่ไหมนี่
อันนี้ผมหมูอันนี้ไก่
อ๋ออันนี้ไก่อันนี้เบอร์เกอร์ไก่นะครับ เนี่ยครับไม่รู้เห็น
ให้ผักให้เครื่องเยอะมาก โห
ผักเน้น
ของจริงของจริงเบอร์เกอร์ทำมือหากินยาก
ๆนี่ไก่ homemade
เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนสักคำหนึ่ง
เป็นไงครับ
อร่อย
เดี๋ยวลองชิมแบบไม่ใส่ซอสก่อนนะ
คำแรกผมยังไม่ใส่ซอส ชีสอร่อย หมูเข้มข้น คือกระทะที่เขาทอดหมูหมักแบบอร่อยมากเลย แต่ผมเป็นคนชอบกินกับพวกซอสนะ แต่คืออย่างเงี้ยถ้าเปล่าๆกินได้แต่ผมชอบกินซอสด้วยแต่คือเดิมๆคืออร่อยเลยขนมปังก็หอม
ไก่ก็อร่อยนะเข้มข้นถึงรส
ก็พอดีว่าวันนี้เราไปซื้อกันตอนเย็นเนาะก็เลยมืดๆค่ำๆหน่อยนะครับ
เราลองใส่ซอสหน่อยนะ
อร่อยเข้มข้น หมูก็อร่อย
ฉ่ำมากอะซอสอะ
ซอสเยอะเหรอ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับผมร้านอยู่ที่โพธิ์ทองอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลโพธิ์ทองเลย เป็นร้านท้ายรถนะ ก็เบอร์เกอร์ไก่กับหมูเนี่ยอร่อยพอกันเลย
เบอร์เกอร์ทำมือใช่ไหม
ทำมือ
เดี๋ยว
คือแบบทำใหม่สดๆทุกชิ้น
จริง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ก็อยากให้เราไปพากินหรือชิมอะไรต่อเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
ขออนุญาตทานต่อครับ
อร่อยอร่อย
Okay, okay, okay.